ไฮเยอดราม่าเอ่ยจงซับซ้อนยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะอยู่ในวงการไหนนะคะ สิ่งที่หนีไม่ได้เลยก็คือเรื่องราวดราม่าต่างๆ นี่แหละค่ะ แม้แต่วงการเกมของพวกเราก็มีเหมือนกันนะคะ และในวันนี้นะคะ พวกเรา AIS eSports กับรายการ Gamer News ก็มีข่าวคราวในวงการเกมมาอัปเดตเช่นเคย รวมไปถึงเรื่องราวดราม่าดังกล่าวนะคะ ที่เกิดขึ้นกับตัวบริษัทใหญ่ขวัญใจใครหลายๆ คนอย่าง Riot Games แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไง เราไปรับชมกันได้เลยค่ะ CEO Riot Games โดนฟ้องข้อหา sexual harassment เป็นเรื่องจนได้เลยนะคะ เมื่อคุณนิโคลัส รอเลน CEO ของ Riot Games ถูกกล่าวหาว่าไปล่วงละเมิดทางเพศอดีตพนักงานหญิงนามว่าชารอน โอดอนเนล ซึ่งเธอนะคะคืออดีตผู้ช่วยบริหารของคุณลอเรนเองนั่นแหละค่ะ เธอนะคะได้ยื่นฟ้อง Riot แล้วก็ลอเรนในศาลสูงสุดของลอสแองเจลิสเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยอ้างว่าหัวหน้าผู้บริหารนะคะ กล่าวใช้คำพูดสองแง่สองงามกับเธอ แล้วก็เชิญให้เธอไปที่บ้านเมื่อภรรยาของเขาไม่อยู่ ชารอน โอดอนเนลนะคะพยายามเรียกร้องค่าเสียหายกว่า 9 ประเด็นเลยทีเดียว ซึ่งนั่นนะคะรวมถึงการเลือกปฏิบัติทางเพศ การคุกคามทางเพศ สภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นมิตร และก็การไม่จ่ายค่าจ้างด้วย เธอระบุนะคะว่าพอปฏิเสธหลาย ๆ ครั้งเข้าเนี่ย เธอก็เริ่มถูกลงโทษ แล้วก็กดดันสารพัดวิธีในที่ทำงานจนสุดท้ายก็โดนไล่ออกในที่สุดละค่ะ ทั้งนี้นะคะทาง Riot Games เนี่ยก็ออกมาตอบในทันทีเลยล่ะค่ะ โดยจะให้บริษัทกฎหมายเข้ามาสืบสวนกรณีนี้โดยเฉพาะเลย ซึ่งทางลอเรนเองนะคะก็จะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีอีกด้วย และนอกจากนี้นะคะยังระบุเพิ่มเติมมาอีกด้วยค่ะ ว่าสาเหตุการเลิกจ้างคุณโอดอนเนลเนี่ยเป็นเพราะมีเรื่องร้องเรียนจากพนักงานคนอื่นๆ แล้วก็ทางบริษัทเนี่ยมีหลักฐานยืนยันเพียบ เรียกได้ว่าไม่จบไม่สิ้นกันเลยละค่ะสำหรับประเด็นนี้ของ Riot พวกเรานะคะก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปว่าผลสรุปแล้ว มันจะออกมาเป็นยังไง PUBG อัปเดต patch 10.3 เพิ่มฟังก์ชันใหม่สุดเก๋า อัปเดตอย่างต่อเนื่องจนมาถึง patch ที่ 10.3 แล้วนะคะสำหรับเกม Battle Royale สุดมันอย่าง PUBG โดยใน patch นี้นะคะได้มีการเพิ่มของใหม่ๆเข้ามาในเกมหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบเลือกเสียงของอาวุธนะคะ ที่ผู้เล่นสามารถเลือกเสียงอาวุธว่าจะเอาแบบดั้งเดิม หรือจะใช้แบบ remaster ก็ได้ตามใจชอบเลย แต่ก็ไม่ใช่กับทุกปืนนะคะ ที่จะมีตัวเลือกนี้ ตอนนี้เนี่ยมีแค่ M249 M419 K98K แล้วก็ SKS เท่านั้นค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังมีการปรับปรุงแสงสำหรับแผนที่คาราคินทำให้มีบรรยากาศโดดเด่นแล้วก็น่าเล่นขึ้นมากกว่าเดิมละค่ะ สุดท้ายนะคะที่พวกเราชอบมากๆเลย ก็คืออีโมติคอนของทีมค่ะ แค่กดใช้เพียงหนึ่งคน เพื่อนๆที่อยู่ในระยะ 15 เมตร ก็จะเต้นตามเราไปด้วยเลย โคตรเจ๋งสุดๆเลยสำหรับคนที่ยังรออัปเดตใหญ่นะคะ อย่าง 11.1 เนี่ย ทางทีมงานก็ออกมาแจ้งแล้วค่ะ ว่าจะเริ่มทำการอัปเดต หลังจากที่การแข่งขัน PGIS ที่กำลังดำเนินอยู่เนี่ยเสร็จสิ้น ซึ่งก็จะเป็นประมาณช่วงมีนาคมนู้นเลย แถมยังแอบแง้มด้วยนะคะว่าอัปเดตตัวนี้เนี่ยจะปรับเปลี่ยนรูปแบบให้ต่างไปจากซีซั่นก่อนหน้าแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ อดใจรอไม่ไหวแล้ว Tencent เข้าซื้อหุ้นผู้พัฒนาเกม Arma เพิ่งเป็นข่าวไปไม่นานสำหรับการระดมทุนหลายพันล้านของบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Tencent นะคะ รอบนี้คุณพี่เขาก็เอาอีกแล้วล่ะค่ะ โดยล่าสุดนะคะเพิ่งทำการเปย์ซื้อหุ้นของบริษัท Bohemia Interactive ไป ชื่อคุ้นๆกันใช่ไหมล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ เขาก็คือบริษัทผู้พัฒนาเกมยอดนิยมอย่าง Arma และก็ DayZ นั่นเอง แต่ว่าการเข้าซื้อหุ้นครั้งนี้นะคะ เป็นการเข้าถือหุ้นส่วนน้อย หรือที่เราเรียกว่า minority stake ดังนั้นนะคะ แฟนๆ ของทั้งสองเกมก็ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าจากคำประกาศของตัวบริษัทเนี่ยก็ออกมาพูดแบบชัดเจนแล้วว่า Bohemia Interactive จะมีอิสระในการทำงานเหมือนเดิมสำหรับพวกเรานะคะ คิดว่าการเข้าซื้อหุ้นครั้งนี้เนี่ยถือเป็นเรื่องดีอยู่เหมือนกัน เพราะว่าทางผู้พัฒนานะคะ อาจจะได้เปิดตลาดของตัวเองในประเทศจีน แล้วก็รับ feedback ต่างๆ เพื่อนำมาพัฒนาเกมให้ได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนตัว Tencent นะคะจะเข้าซื้อหุ้นจากที่ไหนต่อก็ติดตามพวกเราไว้ได้เลยค่ะ เพราะถ้ามีข่าวมานะคะ เราจะมารายงานทันที อะไรกันวะ Steam China มีเกมให้เล่นแค่ 53 เกมเองเหรอ ขอบอกก่อนนะคะว่าตลาดเกมในเมืองจีนเนี่ยค่อนข้างจะเข้มงวดมากๆ การที่จะวางจำหน่ายแต่ละเกมได้เนี่ยต้องผ่านความยากลำบากมากมายเลยล่ะค่ะ เพราะว่ากฎหมายเซ็นเซอร์ของเกมในจีนนั่นเองแหละค่ะ ที่ทำให้จีนเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่วางขายเกมได้ช้าแล้วก็ยากกว่าประเทศอื่นเขา และแน่นอนนะคะว่า Steam China จาก Valve เองก็เหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะได้ฤกษ์เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้ว แต่จำนวนเกมที่เปิดนะคะ ก็มีเพียงน้อยนิด แค่ 53 เกมเท่านั้นเองค่ะทว่าอย่างน้อยนะคะก็ยังมีเกมฟอร์มใหญ่แล้วก็น่าเล่นอยู่บ้างอย่างเช่น Dota 2 Counter Strike Human Fall Flat RPG Maker และที่สำคัญเลยนะคะ ระบบต่างๆเนี่ยก็มีไม่เท่ากับ Steam เวอร์ชันปกติ ที่หายไปเนี่ยก็เป็นพวกแถบ Community ต่างๆ อย่างเช่นบอร์ดสนทนา ไกด์ เวิร์กช็อป ซึ่งนั่นนะคะเรียกได้ว่าเป็นระบบชูโรงของ Steam เลย แต่ก็ดันถูกถอดออกไปเหมือนกัน ที่เหลือรอดนะคะก็เป็นส่วนของรีวิวผู้ใช้งานเท่านั้นเอง สุดท้ายนะคะก็ไม่ได้ดูเหมือนจะแก้อะไรเท่าไหร่เลยสำหรับการเปิด Steam China เพราะว่าชาวเกมเมอร์จีนเนี่ยก็หาทางมุดไปยัง Steam เวอร์ชันปกติ เพราะว่ามีเกมให้เลือกเล่นเยอะกว่าอยู่ดี ก็ต้องรอดูนะคะว่าต่อไปเนี่ยทางวาวเขาจะสามารถทำอะไรกับตรงนี้ได้บ้าง แต่ก็เข้าใจได้นะคะว่าทำไมถึงอยากมุดกัน แหมก็มีแค่ 53 เกม ใครมันจะไปทนไหว ว่าแต่เพื่อนๆล่ะคะ คิดเห็นยังไงกันบ้าง บอกพวกเราได้ในช่องคอมเมนต์เลยนะ มาพูดคุยกันเถอะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ และในวันนี้นะคะ รายการ Gamer News ก็จบลงเท่านี้ค่ะ วันพรุ่งนี้เรื่องราวอะไรจะเป็นไปในโลกของวงการเกมบ้าง พวกเราจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังเหมือนเดิมค่ะ ดังนั้นอย่าลืมกดติดตามช่อง AIS eSports เอาไว้ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะไฮเยอร์